สิทธิผู้บริโภค 5 ประการ สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นหน่วยงานของราชการในระดับกรม ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 ได้บัญญัติถึงสิทธิของผู้บริโภค ที่จะได้รับการคุ้มครอง 5 ประการดังนี้ 1. สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำบรรณาคุณภาพที่ถูกต้อง และเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับโฆษณา หรือการแสดงฉลากตามความจริง รวมถึงสิทธิที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการอย่างถูกต้อง และเพียงพอ ไม่หลงผิดในการซื้อสินค้าและบริการโดยไม่เป็นธรรม 2. สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือรับบริการโดยการสมัครใจของผู้บริโภค 3. สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ คือสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน เหมาะแก่การใช้ ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภค 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ 5. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองและชดเชยค่าเสียหาย เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคจากข้อ 1 2 3 และ 4 สิทธิของผู้บริโภคทั้ง 5 ประการ จะได้รับผลเต็มที่ก็ต่อเมื่อผู้บริโภคได้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ สิทธิของผู้บริโภคก่อนซื้อสินค้าหรือบริการมีดังนี้ 1. ใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบฉลาก ปริมาณ ราคา แหล่งกำเนิด อย่าหลงเชื่อข้อความโฆษณาโดยไม่พิจารณา 2. เมื่อทำสัญญาผูกพันตามกฎหมาย ต้องตรวจสอบความหมายของภาษาว่าให้ประโยชน์ครบถ้วนตามข้อตกลง 3. ข้อตกลงที่สำคัญควรทำเป็นหนังสือสัญญา มีลายมือชื่อของผู้ประกอบการ สิทธิของผู้บริโภคหลังซื้อสินค้าหรือบริการมีดังนี้ 1. เก็บรักษาหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิ์ 2. เก็บเอกสาร สัญญา หรือใบสำคัญต่างๆ 3. สามารถร้องเรียนในนามของตัวเองผ่านช่องทางต่างๆ ผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับอันตรายจากสินค้า หรือบริการใดสามารถร้องเรียนได้ที่ 1. ระบบร้องทุกข์ออนไลน์ ผ่าน www.ocpb.go.th .th 2. ร้องทุกข์ผ่านไปรษณีย์โดยทำเป็นจดหมายหรือแบบฟอร์มการร้องทุกข์ รับแบบฟอร์มได้ที่ 7-Eleven 3. ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้น 1 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
4. ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล เทศบาลทุกเทศบาล ที่ว่าการกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา